สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนทำสายรุ้ง สอนทำหิมะตก และสอนทำฝนตกนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก็คือเราไม่ต้องสร้างวัสดุอะไรมานะ ก็แค่เรากดไม่กี่อย่างก็คือสายรุ้งก็ขึ้นมา หิมะขึ้นมา ฝนก็คือตกได้เลยนะคะ ไม่ต้องสร้างของอะไรนะคะทุกคน แล้วก็คือมีอยู่ในเกมอยู่แล้วนะ แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันทำได้นะคะ อย่างแรกกดมาที่เมนู และกดมาที่ตรงนี้ค่ะ กดมาที่ตรงนี้นะ ข้างๆ prop นะคะทุกคน พอเรากดมาเสร็จทุกคนก็มันจะมีแถบอยู่ตรงนี้นะคะ แถบข้างบนสุดเลยที่จะมีกากบาทข้างหน้า สองแถวเนี่ยคือเราก็กดอะไรก็ได้นะ อย่างเช่นเรากดอันนี้ละกัน ก็จะเป็นแบบท้องฟ้ามืดครึ้มนะ แบบว่า feel แบบว่าใครอยากได้แบบว่าเอ้ยใกล้ฝนตกแล้ว แต่ฝนยังไม่ตก แบบนึกภาพออกไหมใกล้ฝนตกแต่ยังไม่ตกอะ่ะ ส่วนอันนี้ก็คือตกแล้วนะคะทุกคน ฝนก็ตกเรียบร้อยแล้ว แต่อันเมื่อกี้ก็คือมืดเฉยๆนะ ส่วนอันนี้ก็คือตกเลย อันนี้ก็คือตกเบาๆนะ แต่มันจะมีแบบว่าตกหนักๆด้วย อย่างเช่น อันนี้ก็คือตกหนักนะ อันนี้ก็คือตกเบาๆ ตกปล่อยๆนะคะทุกคน ส่วนข้างๆก็คือแบบตกแบบหนักมาก เหมือนพายุเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เลย จะเป็นแบบนี้นะ มีท้องฟ้ามืดครึ้ม แล้วก็ตกปล่อยๆ และตกหนักนะคะทุกคน ประมาณนี้เลย ส่วนแถบด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นท้องฟ้าที่มีหิมะตกนะคะ แบบว่ามืดครึ้มแล้วก็มีหิมะตกลงมานะคะ ก็จะแบบเล็กๆหน่อยนะคะ ส่วนอย่างที่สองก็คือเป็นแบบเป็นหิมะเหมือนกัน แต่ว่าจะตกแรงกว่าอันแรกมานิดนึงนะคะ แต่อันที่สามเมื่อไหร่นี่คือแบบเป็นพายุเลยนะคะ ทุกคนแบบพายุหิมะนะ อันที่สี่ก็คือ ไม่สิ อันที่สามอะมันไม่ได้เรียกว่าพายุหรอกแต่ยังไงดีอะพายุมาหนักไง แต่อันที่สี่คือพายุเลย หลังจากนั้นก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะคะ ให้เรากดมาที่อันนี้ค่ะ เรนโบว์นะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นสายรุ้งนะ ทุกคนลองกดไปก่อน สายรุ้งก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่สายรุ้งคือสวยมากนะคะ ประมาณนี้เลย เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าแบบสายรุ้งในเกมก็มีเหมือนกัน โดยที่เราไม่ต้องสร้างเองนะคะ เพิ่งรู้มาก็เมื่อวานนี้เลย อ่ะ ใครที่อยากให้ท้องฟ้ามืดครึ้มด้วยแบบ ฝนสายรุ้งหลังฝนอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็แบบสายรุ้งตอนท้องฟ้าสดใสก็ได้นะ แต่ว่าส่วนตัวเราอะชอบสายรุ้งตอนท้องฟ้าสดใสมากกว่า คือมันจะดูแบบ สดใสดูน่ามองอะไรอย่างงี้นะ แล้วข้างๆสายรุ้งคือเราสามารถปรับให้สายรุ้งเนี่ยเล็กลงเอียงได้อะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม ถ้าเรากดแบบนี้สายรุ้งก็จะเอียงไปทางนู้นแบบใครที่แบบว่าไม่ชอบอะแบบไม่อยากให้สายรุ้งอยู่ตรงแถวแถวแม่น้ำก็แบบอยากให้อยู่แถวแถวโรงแรม อยากให้อยู่แถวตึกพยาบาลอะไรเงี้ย ทุกคนก็แบบ ปรับได้นะคะ แบบนี้เลย ปรับอะไรก็ได้นะทุกคน อ่ะ หรืออยากจะให้มันแบบเล็กลงหน่อย หรืออยากจะให้แบบบานๆใหญ่ๆกว่านี้ก็คือทำได้เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆ ง่าย ๆนะคะ ทุกคน ในคลิปหน้าอยากให้สอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะคะ บ๊ายบายค่ะ